คำว่าเริ่มต้นนะคะ มันยากอยู่แล้ว เพราะว่าเรายังไม่รู้ทิศทางว่าเราจะไปในแบบไหน เราเอาตัวเรานี่เป็นจุดยืน เราชอบแบบไหน เราถนัดแบบไหน เราทำไปอย่างนั้นค่ะ slow life เราไปแบบไหน เราทำอย่างนั้น เราชอบอะไร เราชอบธรรมชาติ เราก็ไปสายธรรมชาติ เราชอบทำกับข้าวก็ไปทางธรรมทำกับข้าว เราชอบการพูดเราก็พูด เราก็ต้องศึกษา ถ้าคุณสนใจที่จะทำกับข้าว คุณต้องศึกษาว่าเทคนิคในการตัดต่อการทำกับข้าวเป็นยังไง แล้วคุณจะจับมุมยังไง คุณจะพูดยังไง อันนี้คือการทำคลิปนะ แล้วข้อความของคุณก็สามารถแปลกแหวกแนวได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเน้นไอทำกับข้าวตลอดเวลา แต่คือสิ่งที่นาอยากจะบอกนั่นก็คือว่าอยากให้คุณทำด้วยความจริงใจ อยากให้คุณทำด้วยการที่มันมีความสุข เมื่อไหร่ที่เราส่งออกอย่างมีความสุข คนที่เขาเห็นเรา คนที่เขามองเราอยู่ตลอดเวลา เขาก็รู้ว่าเรากำลังมีความสุข แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังมองว่าฉันยังมีความรู้สึก toxic ในในตัวเองอยู่ เราพูดออกไปยังไง คือคือดวงตาน่ะเข้าใจไหม สายตามันจะบอกว่าคุณณตอนนั้นมันเป็นยังไง อยากให้ทุกคน คิดถึงว่าสิ่งที่มันจะได้รับกลับคืนมา เราควรจะทำอะไรต่อดี ไม่ใช่ว่าส่งแต่เรื่องที่มันไม่ดีขึ้นมาให้ทุกคนแล้ว ใครเขาต้องการที่อยากจะดูความ toxic ใครที่ใครอยาก ไม่มีใครค่ะ อยากอยู่กับความ toxic ไม่มีใครที่อยากอยู่กับความเครียด เข้าใจไหม เรายังไม่อยากอยู่กับความเครียดเลย เราจะไปมองทำไมว่า เออ คนนั้นเครียด ฉันอยากรู้นะ นู่นนี่นั่นเขาทำอะไรอยู่ slow life เขาเป็นยังไง ไม่ได้สนใจค่ะ เขามองแค่ว่าตอนนี้คุณทำประโยชน์อะไรให้เขา เขาได้รับประโยชน์อะไรจากคุณ นี่คือสิ่งที่นากำลังจะบอกว่าอยากให้ทุกคนลองมองดูตัวเอง แล้วมองคิด ลองคิดดู ลองย้อนกลับไปดูตัวเองว่า ฉันมีความสามารถอะไร ฉันต้องการส่งต่ออะไรให้กับเพื่อน แล้วไปในเชิงสร้างสรรค์สิ่งที่ควรอยากจะบอกกับเพื่อนคืออะไร แล้วเพื่อนรับรู้อะไรจากสิ่งที่เราพูดในตอนนี้ อันนี้คือเทคนิคที่นาทำมาตั้งแต่แรกๆเลย นาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยทำอะไรที่มัน toxic ขึ้นมาในใน feed จะพยายามหลีกเลี่ยงถึงแม้ว่าในใจจะอุกอั่งเอ้าขนาดไหนแล้วนะ แล้วก็พยายามที่จะไม่คิดไม่เครียดไม่นู่นนี่นั่นทั้งๆที่ในใจก็แบบโอเค say yes มาก จะพยายามแบบไม่พยายามเอาเรื่อง toxic ขึ้นมา จะพยายามทำแต่เรื่องดีๆทำอะไรที่มันสิ่งดีๆขึ้นมา ใช่ค่ะ บางทีความรู้สึกของเรามันข้างใน เราก็อยากระบายเนาะ เป็น Facebook เป็นที่ระบาย เป็นที่แบบมันคือที่ของเรา ใครจะอ่านใครไม่อ่านยังไงก็ก็ช่างอะไรเงี้ย คือส่วนใหญ่จะคิดแบบนี้ไง นี่สำหรับในกลุ่มที่เขาไม่ทำการสร้างรายได้นะ เขาจะทำแบบนี้ได้ แต่ถ้าในเมื่อเราเปิดครีเอ้ย เปิดโหมดมืออาชีพหรือเป็นครีเอเตอร์ขึ้นมา เมื่อเราทำตรงนี้ขึ้นมาค่ะ คุณจ๋านาจะบอกเลยว่าก่อนอื่นคุณจะติดเหลืองแน่นอน เพราะว่านาเคยเจอมาแล้ว หลังจากที่ติดเหลืองได้ไม่นานก็ติดแดงต่อมาเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าจะให้เชื่อแต่แนะนำว่าถ้าคุณทำ ถ้าคุณทำแบบที่นาทำนาพูดอย่างเงี้ย รับรองคุณจะเสียเวลานะ ก็เลยมาบอกมาแนะนำให้คุณรู้ว่าพยายามที่ส่งข้อมูลดีๆ ส่งข้อมูลเชิงบวกขึ้นไปในระบบดีกว่า เพราะว่าเขาจะมองเห็นว่าเรากำลังเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แล้ว ผลที่ดีจะตามกลับมาหาคุณ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณพูดสิ่งไม่ดีเขาก็จะมองคุณว่าเออทำไมต้องมาขายตัวเองในช่องแบบนี้วะนาเคยเป็นแบบนี้เหมือนกันนาเคยคิดแบบนี้เหมือนกันตลอดเวลาที่นาทำแล้วนากลับมามอง feedback เออมันไม่ได้มีผลดีสำหรับเราเลยนี่หว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับเรา มันมีแต่ความเสื่อมเสีย มันมีแต่ความที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจเสียนู่นนี่นั่นเสียเยอะแยะมากมาย ถ้าเราส่งความดีสิ่งดีๆขึ้นไป คนที่รับเขาก็จะรับรู้ได้ว่าเรากำลังมีความสุขเรากำลังดีใจถึงแม้ว่าเขาจะไม่รับรู้แต่เราก็สามารถส่งต่อสิ่งดีให้กับคนอื่นได้ อย่างนี้จะดีกว่าไหมเนาะ